หกหลัง หกหลัง
ตาจัก ดึงขึ้นก่อนนะ สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกับบ่าวคำคือเก่าเนาะ บ่าวคำก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเอาเฟือง เฮ็ดไก่อบเฟืองพี่น้องเอ้ย กินข้าวแล้วก็จะลงอันนั้น ลงปลูกมัน ปลูกมันซ่อยเอื้อยพี่น้องเอ้ย ก่อนจะไปก็ขอบคุณ FC ทุกคนเข้ามาติดตามรับชมบ่าวคำตลอดมาเนาะ ไป ลุ้นไปนำกันพี่น้อง นี่ เดี๋ยวมาเอาเฟืองเฮ็ดไก่อบเฟืองก่อนนะ เฟืองอยู่นาสายดำพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหุบเอาเฟืองก่อน ใส่กระสอบพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหายก่อน ต้องเอาหลายๆ มันสิบ่พอ เฮ็ดไก่อบเฟือง จักสิเป็นไก่อบเฟือง จักสิเป็นไก่อบไม้พี่น้องเอ้ย งัดเอาก่อนนะ เฟืองก็พอได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปให้แม่ศรีวิไล ไปว่าเฮ็ดไก่อบเฟืองนะ เฮ็ดไก่อบเฟืองกินแล้ว แล้วก็ลงปลูกมันต่อ ปลูกมันแล้วก็จะเมือพี่น้องเอ้ย ไป พ้อกันอยู่เถียงแม่ศรีวิไลพุ้นแหละ นี่แม่ศรีวิไลเพิ่นก็
สบายดีป้าลุง
แม่ศรีวิไลเพิ่นก็เอาเบาไฟเพิ่นพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
แต่ว่าฝนสิตกก็บ่ตกจักเทื่อพี่น้อง หมู่บ้านน่ะข่อยได้
ฝนตกสิบ่เมือได้พี่น้องเอ้ย นอนกลางอึ่งอยู่นี่ นี่ไก่ที่ว่าบ่าวคำว่าสิเฮ็ดไก่อบเฟืองพี่น้องเอ้ย พอดีแล้วนะนี่ เดี๋ยวต้มน้ำลกขนก่อนนะ นี่พี่น้อง ตอนนี้ก็ค้างปลาได้นะ หม้อน้ำฮ้อน ค้างปลาถ้ามันฟดจั่งมาลกขนไก่ เดี๋ยวไปพันน้ำมันก่อนนะ พันน้ำมันใบ แล้วก็จั่งเข้ามาเฮ็ดกินนี่ เฮ็ดกินแล้วก็จั่งได้ลงปลูกเลยนะ สีน้ำมันก่อนนะ เบี้ยก็บ่จะเข้าพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนเรื่อยใหม่เลยพี่น้องเอ้ยก็เอาส่ำนี้ล่ะ โอ้ยาวส่ำนี้แหละพอดีเพื่อมันตายนะ ปิด บ่สิได้เพิ่นก็มาเฮ็ดซอยเลย ปาดเด้อ ปาดแล้วแล้วก็ลงปลูกไว้นะ ฝนก็สิตกเลย บ้านนี้ก็ผ้าห้องผ้าครึ้มผ้ายีคิ้วนะ ได้ยินแต่น้องกิ๊บเพิ่นออกเบาก็บ่รู้จัก หักแดดได้มื้อนี้ แดด บ่ายโมงแล้วยังแดดพี่น้องเอ้ย
น้องอันขันคน
ผ้าห้องแล้วพี่น้องเอ้ย ฟังมึง ผ้าห้องแล้ว
จักมือแล้วมันสิตก
บ้านนี้ก็ครึ้มเลยหักบ่ตก ตกนี่นอนเยื้องเอาอึ่งพี่น้องเอ้ย เยื้องเอาอึ่งค้างไว้เมื่อฝากอยู่บ้าน อึ่งออกได้ฝนตกนี่ ผ้าห้องแล้ว
กูนอนให้
โอ้ ผ้าห้องผ้าห้องพี่น้องเอ้ย ผ้ายี่คิ้วก็ว่าไป
มื้ออื่นนี่ก็ตกแท้
นี่ตอนนี้ก็ตัดได้หลายเติบแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งหม้อน้ำร้อนลวกไก่ก่อนลวกคนไก่ ลวกคนไก่กินข้าวแล้วจังลงมาเฮ็ดอีก หิวข้าวเลยนะนี่ก็จะเป็นเวลาบ่ายๆ เดี๋ยวลวกไก่ก่อนนะลวกคน นี่
นี่
ไก่แดง ไก่
มือจ้างมือจ้าง
ไก่เจไก่ป่า
มือจ้างเงินกัน มันขึ้นแดง
บ่สิป้าไปเลี้ยงนะมันเจ็บขา
เอามืดนะ
เออค้นบาด
กระพองอย่าติ่งน้อง
หิวข้าวเลยพี่น้องเอ้ย
ดิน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 
นี่ตอนนี้ก็ลบแล้วนะ
บอกหน้าสองหลัง
เดี๋ยวเผาคนสินหน่อยๆมันนี่ออก มันใหม่
ไปหลังเก้าหน้า
ห้าหลัง
หกหลัง
หกหลัง
แปดได้เงินแล้วได้เงินเอาไปซื้อขนมแล้ว
เออ
ได้เงินแล้ว แท็กซี่อะไรรถแท็กซี่เก็บเว้นเก็บเว้นงั้นเอาซ้ำหนึ่งจุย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  งั้นเอาอีกว่าจุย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  อ้าวเงินนี่ มีทำบ่มี โอ้โมเมนต์ยันอีจุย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 
เจ็ดแปดหลัง หลังแปดหลัง
เห็นบ่ บ่แม่น
หลังห้าหลัง
จุยจุยจุย
อ๋อ ตอนนี้ก็เผาได้แล้ว เดี๋ยวล้างแซกขี้ออกนะ แล้วก็จอนี่ เห็ดไก่อบเฟือง ซุปใส่แก้ว ใส่ไม้ก็ได้ ใส่มันกระด้างใส่นี่
ได้เงินแล้วไปที่กันยมเย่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 ได้เงินแล้วไปที่กันยมเย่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  เย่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 ทำแกง
บอกแม่เดี๋ยวจะเหยียบ
กินกับ เจ้าแล้วใส่ปิ้งไก่ลงไป บ่ใส่ตีนไก่ใส่ตีนไก่อีกไง
โอ้ นี่ ตอนนี้ก็แซะตับไตใส่พุงออกมาได้นะ เดี๋ยวไปหาตั้มเครื่องยัดใส่ให้มันหอม
เป็นตาก็เป็นตาแตงโทรศัพท์โทรศัพท์แตงรถจักรกับรถ
แก้ข้าวนะไป เดี๋ยวใส่ผักเทียมตั้มนะ ให้มันหอมนะกับบักพริก สูตรนี้ต้องแซ่บแน่นอนพี่น้อยหอมกุยกุย เดี๋ยวใส่
เออ
อันนี้ก็นะหัวสีไข่พี่น้องเอ้ย
นอนฉลามซะ
บ่ผิด ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อบ่ยังผิดก่อน ว่าบ่คำกะยังพัดเป็นปานใดหั่นนะ
นอนฉลามน้ำซะ
บ่คำกะ
อืม อื
ใส่มันหอม
ม อืม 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 อื
ปิด
ม
เดี๋ยวปรุงก่อนนะพี่น้องเอ้ย
เก็บนะ
ด้วยเกลือแล้ว เดี๋ยวใส่แป้งนัวบาดนี้ เอาใส่ได้หลายเด้อพี่น้องเอ้ย มันจังนัวจังแซ่บนะ หอมก็หอม สูตรเด็ดสูตรเด็ด ตอนนี้ก็ตำแล้วนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลงดาดใส่ไก่เลย
บอง
โอ้ ตัวจะเป็นหอม คือจากไก่อบเฟือง ก็อนุญาตใส่มือนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่มีถุงยางนะ ยัดใส่มันหอมเลยนะ ปิดปิด นี่ ตอนนี้ก็เอือบแล้วนะ เดี๋ยวไปหาหม่องเฮ็ดอบเฟืองก่อนนะ เดี๋ยวไปขุดหลุมเฮ็ดไก่อบเฟืองก่อน นี่ ตอนนี้ก็เห็นแล้วหม่องขุดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสิเฮ็ดหม่องนี้
คุณวงกลมบ่ วงกลมบ่
ขุดนี่
ง่ายๆบ่
บ่เผาเดี๋ยวค่อยขุดเองมา เดี๋ยวเอาหม้อหนึ่งงุ้มกันนะ เพราะว่าขีดเฮ็ดวงกลมนะ มันจังจะได้พอดีพอดี
ตักมือหนึ่งมาเด้อ
<laughs> สับหนึ่งไม่ซีไม่ได้ไปแล้ว
มือหนึ่งมีหน่อยเดียวไหน
ลองเลย ยิงก็อยากแข่งหน่อยหนึ่งนะ โอ้ผ้าห้องนะพี่น้องเอ้ย ผ้าตัวได้ยินบ่ ผ้าห้องแล้ว โอ้ย ตกกับบ่จักตอนแรกนี่ คันตกก็จะได้ไปเยี่ยงอึ่งนะ
ห้องคู่มือ
ห้องของมือแต่บ่อยากตกพี่น้องเอ้ยจักแล้วมื้อนี้ กลัวหมู่แล้วมื้อนี้ นี่ ตอนนี้ก็ขุดแล้วนะพอดีนะ เดี๋ยวเอาตอกไม้ใส่ก่อนนะ
นอนนอนนอน
ใส่ตรงกลางแล้วนะ
นอนไม่นอนเลยโอ้ย ไม่แล้วเราจะไปหากินถูกใบ เอ็ดกับมันอ่อนมันคลำคดีปันนั้นในที่บ้องน้ำมูกเลยเออ
นี่ตัวนี้ก็ตอกได้แล้วนะ
กูตีบ่
เดี๋ยวลองเอาไก่มาใส่เบิ่งนะ
มันหัน
ไก่ใส่ก่อนนะบาดนี้ เอาไก่ใส่ได้แล้ว โอ้ บ่สิได้บ่มีซอสหอยเนาะ เดี๋ยวหม้อหนึ่งงมเบิ่งก่อนนะ เอาก้อยขี้ต้มถมอยู่นี่พี่น้อง เดี๋ยว หุบขี้ดินใส่ก่อนนะแล้วก็ก้อยขี้ต้มโอบโอบ ว่าบ่ให้มันพิวนะ นี่ ດຽວກ້ອຍຂີ້ຕົມໂພະໆໃສ່ນີ້. ນີ້ ຕອນນີ້ສົ່ງຂີ້ຕົມ ດິນຂີ້ຕົມສ່ຳເລັກນ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ດຽວແປະໆ ໝູມັນປິວນະ. ນີ້ ຕອນນີ້ກໍອົບແລ້ວນະ ດຽວເອົາເຟືອງໃສ່ກ່ອນ. ນີ້ ຈັກຊິເປັນໄກ່ອົບເຟືອງ ຈັກຊິເປັນໄກ່ອົບໄມ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກຊິເປັນໂຕໃດກັນແນ່. ເອົາເຟືອງໃສ່ກ່ອນບາດ.
ນີ້ໄດ້ຢູ່ເດ້ ນີ້ ນີ້. ກູຄຳມາ
ດຽວຈູດບາດນີ້ ດຽວຈູດກ່ອນນະ.
ຕົວແຫ້ງເດີ.
ຕາຈັກ ຖ້າຈະມັນໄໝ້ເບິດ ຜູ້ໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ຕອນນີ້ກໍໄໝ້ເບິດແລ້ວນະ. ດຽວໃຫ້ບ່າວຄຳໄພເພິ່ນເອົາເຟືອງໃສ່ອີກ. ເອົາມາໃສ່ອີກ.
ບໍ່?
ໂອ້ ຟ້າກໍຄຶ້ມເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າບໍ່ແມ່ນຕາເວັນຕົກພູໃດໆ. ນີ້ກໍຈະເປັນເວລາປະມານ 2 ໂມງ ວ່າຝົນຈະຕົກຫັ້ນນະ ມັນຄຶ້ມ ບາງທີກໍຈະບໍ່ໄດ້ເມືອດອກ ຄັນຝົນຕົກນີ້ ຖ້ານອນເຍືອງກາງອື່ນ. ດຽວເຄຍເບິ່ງ ເຄຍເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄໝ້ແລ້ວກໍບໍ່ຈັກ. ໂອ້ ວ້າຍ ຄືຊິຄັກບາດນີ້. ໂອ້ຍ ຄັກແລ້ວ. ໂອ້ຍ ໄງໆ.
ມາລຸ້ນນຳກັນ. ວ້າວ ເກືອບໄໝ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ໂອ້ ກອບ ນີ້ ປອໂຕ ດຶງຂຶ້ນກ່ອນນະ. ໂອ້ ຮ້ອນ ຮ້ອນ.
รู้สึกเผยรักนอกข้าวกูไม่ได้อยู่
ວ້າວ ໂອ້ ໄປ
มันเอาเบิร์ดเลยบ่ดอกข้าว
ດຽວໃສ່ ຖ້ວຍກ່ອນ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໄກ່ອົບເຟືອງ ນີ້ ໂອ້ ສຸກເລີຍ. ນີ້ ຊີມກ່ອນ. ໄປ ເອົາມາພີ່ນ້ອງມາ ກັບເຂົ້າແລງ
ตัวผมแทง
ນີ້
เออลูกลาสิกินน้ำสิเอออุ้ยวิ่งเจ๊เจ๊ก็เจ๊คนน้อยก็
ຊີ້ນມັນ
เอาเจ๊แพ้พอนี่นะ
เออบ้าง
เจ๊แพ้คนน้อย
ຕອນນີ້ບໍ່ຄຳກະໄດ້ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ຄຳກະຈະໄດ້ລົງໄປປູກມັນນີ້ນະ ປູກມັນແລ້ວເບິດໂຕພັນໃບຫັ້ນນະ ຈະເມືອໄປ. ຊິໄປໄດ້ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ ລົງໄປ ປູກນ້ຳ ດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ
รอทาฝนกะ บ่ตกจักเทื่อพี่น้อง
ເພິ່ນຫົດຜັກນະ.
หดผักก่อน
ໂອ້ ຜັກ ບົ້ງ
หดหมักทั่วก่อน
ບັກຖົ່ວເພິ່ນກະໄປ. ດຽວເກັບມັນລົງປູກກ່ອນນະ. ນີ້ບໍ່ຊິໄປໄດ້ເພິ່ນເກັບມັນຖ້າຢູ່ນີ້ເນາະ. ໂອ້ ເປັນຄືຝົນຊິຕົກນີ້. ໄປ ດຽວລົງປູກບາດນີ້. ເອົ້າ ເປັນຄືຝົນຊິຕົກປີນີ້ໄດ້ປະ ຄຶ້ມ ອີ່ຫຼີນີ້.
โอ้แน่ ฝนตกนั่น
ເວລາກໍປະມານ 3-4 ໂມງນີ້ແຫຼະ
ว้ายหมักทั่วเขาก็บ่งามพี่น้องเอ้ย
ພັກ ຄຶ້ມ. ໂອ້ຍ ພໍ່ປູກມັນກ່ອນ.
ใกล้สิได้กินแล้วเอง
ໂອ້ຍ ປູກມັນກ່ອນ ມ່ວນໄດ້ປູກມັນຍາມນີ້. ບໍ່ຫ່າງບໍ່ທີ່ປານໃດ ຊ້ຳພໍດີ. ເວິດຄືຄູ່ນີ້ກໍຈະໄດ້ເມື່ອໃດນະ ເປັນຄືຝົນຊິຕົກນີ້ ເມື່ອສາຄົມໄວ້ ບືນກໍມາປູກໃສ່ເພິ່ນໃໝ່ນະ ແມ່ນບໍ່ເອົາມາຊ່ອຍມືດຽວດອກ.
อ่ะ เสียบคนละแถวเลยนะ โอ้ ฟ้าฮ้องสามสี่เทื่อได้พี่น้องเอ้ย จักว่าสิตกก็บ่จัก ตกแล้วนะ เพราะอะไร ยังอึ่งเมือนี่นะ ทางบ้านก็สั่งให้ยังอึ่งเมืออยู่พี่น้องเอ้ย ถ้ายังเอาอึ่งจังเมือ ยังอึ่งเมือต้อนเขาเจ้านะ แต่ว่าเมือก็ได้ของต้อนเมือนะ หาดอกกระเจียวหาอันนั้นเมือ
อุ้ย แข็งเลยอะ
แข็งบ่ ได้หลายเติบอยู่ดอกเบิดนี่ เพื่องัวตีนะ แข็ง เป็นยามฝนฮะ ปลูกม่วน นี่ มันก็ใกล้จะเบิดแล้วเนาะ บ่สิได้เพิ่นปลูกอยู่ เปลี่ยนกันปลูกพี่น้องเอ้ย เหลือท่อในมือเพิ่นนั่นแหละ ปลูกเบิดนี่ก็จะได้เมือนะ เพราะว่ามันมืดเด้ เมือหาสากคมใบ ก็เยื่องอึ่ง อึ่งค้างใบพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันจะใกล้จะฮอดสงกรานต์แล้วนะ มันก็จะตกแล้วนะ นี่ ตอนนี้ก็เสียบมันเบิดนะ ได้เติบนะ เพราะว่ามันใกล้จะค่ำนะ เพื่อเดือนก็พอดีค่ำ เดี๋ยวเมือซะก่อน บ่าวคำก็จะได้ปิดคลิปลงใส่มีเนาะ ก่อนจะปิดคลิปก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมบ่าวคำ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย ลุ้นไปนำกันว่าบ่าวคำสิพาพ่อแม่พี่น้องหาหยังคลิปหน้านี่